มากเลยนะ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ทุกท่านฮะ
เอ็ง stop ก่อนดีไอเนี่ยมันโฆษณา
มันโฆษณา
ไม่ stop ก็แล้วแต่
ก็โอ้โห ก็โอ้โหนะ ก็ วันนี้มาอยู่กับช่อง
เปิด
น่า
อะไร
รัก พลา
เพลิน
แล้วก็กับช่อง ช่องอะไรเองอะช่องอะไร
เฮ้
นี่ไง
ย
เองอะเองอะ
ขวัญค่าขวัญค่าขวัญค่า
โนมัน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 โนโน
ละเมอหรือเปล่า มโนหรือ
มันโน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  เลย อุ้ยเจอสไปเดอร์แมนด้วยเมื่อกี้
มีคนดังเมา
พี่เวเป็นนะ
เมื่อกี้ก็มีพี่เวฟไม่ใช่หรอฮะ
น้ำกันเถอะ
เอ็งสีส้ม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 
เอ้ยเดี๋ยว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  เพื่อนเพื่อนตกแต่เออเดี๋ยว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 
เฮ้ย เอ็งสีส้มเอ็งสีส้ม
อันนะอันนะอันนะโอ้โหโอ้โหหลักมากหลักมาก โอ้โหแม่อันนั้นนะอันนะอันนะมีเน็ตทั้งซูมีเน็ตทั้งซูไม่รู้เป็นไร อันนะอันนะอันนะอันกูใจไหม จะไม่ได้ยอมแพ้หรือไง บอกเลยว่าอันนะ เย่ เอ๊ะเย่ เย่ โอ้โหโอ้โหทางช้างเผือกช้างเผือก เรียกง่ายๆคือช้างเสือก
ไหนเตียงเองอะ
นี่ไงเตียงเขา
เอ็งเร็วรีบหาของมาปิด
มันมันมืดแล้วนะเขาจะง่วงนอนแล้วเนี่ย จะ
เอา ทุบเตียงตัวเอง
ทุบได้แต่ว่ามัน นายนายนายหยุดหยุดหยุดเลยหยุดเลย หยุดเดี๋ยวนี้ปลาเดี๋ยวนี้ด้วย
เองก็กระโดดข้ามไปมันก็ไม่ปิดแล้ว
อันนะอันนะอันอันนะอันอัน มีเน็ตต้องซื้อไม่รู้เป็นไร อันนะอันนะอันนะอันเข้าใจไหมจะไม่เลิกยอมแพ้หรือไง บอกเลยว่าอัน
กล่องแบบไหนวะ อ๋ออ๋อ
เออ เปิดกล่องอ่ะ
ที่แบบว่าเปิดกล่องแล้วก็ไปนี่
เออเอาของอ่ะเอาเล่นอันไหนจะแมปเตียงด้วยจะกล่อง
แบบกล่องดีอีก
โอเคแมป ก็ โอเค
มันพูดมาก
โอ้ <laughs>
ท่านผู้ชมที่ดูนะคะ
ท่าน กำลังเข้าสู่ให้เราเขาทำรูป
คุณติดใจเขาตรงไหนคะ ถามจริง
พอเขาสวยใช่ไหมล่ะคะ คุณผู้ชมบอกว่า เออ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 บุกทางบ้านแน่นอนแบบนี้แบบอะไรอย่างนะแบบกล่องอันนี้แบบอะไรก็ไม่รู้ เออ
เอ๊ะจ้า
ไอพีนะ ไอพีนะตัวเธอ ตัวเธอตัวเธอเขาจะไม่ตัวเธอ แบบหวยค่ะหวยออกหวยออก แบบนั้นมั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 น
เดี๋ยว
มันมีเน็ตทำมันได้ละ
คุณผู้ชมเนี่ยติดตามเขาเพราะเรื่องอะไรคะ
เพราะเรื่องความสวยครับผมว่าเฟยเนี่ยสวยที่สุดในโลกแล้วล่ะครับ
จริงเหรอคะ
กางเกงในลายชมพูครับ
อีบ้าทะลึ่ง
อุ้ย
งกงกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
เออเออเออ เงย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 
มันเป็นงึกงึกงักงัก
เฮ้
เอ๊ะเฮ้ย
ทำไมเขาไม่อยู่ในนั้นน่ะ
งึกงึกงึกงัก เอ็งก็เข้าไปอยู่ดิเออ
ไม่ได้ถ้ามันเข้าไปแล้วมันจะชักออกชึกชึกชึกชักชึกชึกชึกชักเงี้ยแหละ
งึกงักงักอะไรนะมันร้องว่ายังไงนะ
งึกงึกงักงัก
งัก
มันเป็นงึกงึกงักงักเอ๊ะงึกงึกงักงักเอ๊ะเอ๊ะ
เป็นงึกงึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงัก
ยูทูบเบอร์แกะขาว
ทำไมเองขยับไปไหนไม่ได้อะ
ผมว่ามันกะบริเวณเราเอาไว้ ผู้ชายคนนี้สเปคฉันเลย นาย ถ้านายตอบกลับแสดงว่านายชอบฉัน
อุ้ยผู้หญิงอะไรจม
อะไรนะ จมดิน
สมน้ำหน้าผู้ชายไม่ชอบ
อุ้ยเขาชอบฉันใหญ่เลยเธอ ฉันฉันสวยใช่ไหมคะ ฉันสวยใช่ไหมคะ ผู้หญิงเว้ย เอ้ยเตรียมจะไปได้แล้วเตรียมจะไปได้ ไป let's go เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนต้นไม้ชนต้นไม้อึ๊บอึ๊บ
เอ็งแอบไปเลยเอ็งไม่ต้องให้ใครเห็น
ไม่ได้แต่เห็นป้ายชื่อเรา
โอ้จริงด้วยว่ะ
เราก็มีป้ายชื่ออืม โอ้โหแหลกแหลกชิบหายแหลกชิบหายเออ อึ๊บอึ๊บอืม โอ้โหทำไมเดี๋ยวตัดไม้ได้ไหมตัดไม้
ต้องตัดไม้ได้เลย
อยากเอาชีวิตรอดไม่ได้หรอกเห็นไหมมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย อุ้ยเจอกล่องด้วยเจอกล่องเจอกล่อง กล่องกล่องกล่อง
เปิดเปิดอุ้ยของดี เฮ้ยของดีอ่ะ
นี่ใช่ไหม
ดีแล้ว
ก็ยังดีกว่าไม่มีแล้วกันนะ
ใช่ถูกต้องค่ะ มันเป็นคนที่มีสัจจะมากเลย ฉันจะพ่อ
สัจจะอุ๊ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บ้านใครอ่ะ อุ้ยฉันจะได้ปิกนิกกับ ผู้ชายด้วยแหละ นี่อ่านว่าอะไรอ่านว่าอาบูดาบีใช่ไหมคะ โอ้โหแหลกแหลกชิบหายแหลกชิบหาย
มีเตียงนอนด้วย
อุ้ยเตียงนอน
เตียงเขาเลย
หุบไม่ได้โอ้โหโอ้โหแหลกมากแหลกมาก ความแหลกอุ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยเองเดี๋ยว เอาชิปไปเฮ้ยกล่องกล่อง
อุ้ย กล่อง
กล่องของดี
กล่อง
กล่องข้างในของดี
แป๊บนึงแป๊บนึงอุ้ยเพชรอุ้ยขวานทองขวานเหล็ก
เขาบอกแล้ว
อือหืออือหือ
เขาบอกแล้วว่ากล่องข้างในมีของดี มีแครอทด้วยนะ
อุ้ยมีเพชรด้วยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ฉันจะพูดอะไรเนี่ย ใส่ก่อนใส่ก่อนชุดอะชุดอะ อืม
เอาแหลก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  แหลกอย่างแรงอ่ะแหลกอย่างแรงอ่ะ
โอเคไม่แรงนะไม่แรงนะ
เฮ้ยรู้จักปีบาวเปล่าปีบาวอ่ะ
พี่เบลพี่เบลหรือพี่เบล
อย่างแรงอ่ะอย่างแรงอ่ะ
ทำไมพี่บ่าวพูดงั้นวะ
อย่างแรงอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยบ้านใครอะสวยมากเลย
น้องรออย่างแรงอ่ะอย่างแรงอ่ะ
อย่างแรง อะจริงอุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยของเต็มเลยอ่ะเอง
ยังหาไม่เจออีบ้านี่
อย่างน้อยมันก็มีของ
เดี๋ยวเราเฮ้ย ยังไม่มีของเลยไหนวะ
เอ็งขึ้นไปบนปราสาทไม้เลยนั่นน่ะ อาจจะมีได้
มันหาทางขึ้นไม่ได้อ่ะ
เอ็งก็ขึ้นภูเขาไปสิ
อึ๊บอือหือ
อย่างแรงอ่ะอย่างแรงอ่ะโง่อย่างแรงอ่ะ
เดี๋ยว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 อุ้ย ปึ๊บโอ้โอ้แม่แม่แม่โอ้ my god
โง่อย่างแรงอ่ะ
เว้ย
รู้จักเป่าโง่อย่างแรง เฮ้ยคนมาคนมา มีธนูป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยเอ็งถือขวานขวานขวานทอง
ฉันทำความท่องไปในน้ำ ทำกว่าไม้เก่าๆตกลงไปในส้วมแม่ค่ะ ช่วยหม่ำฉันหน่อยอ้าว
เอ็งระวังมันมาเจอกูตรง
เว้ยแม่
เอ็งฆ่ามันเลยเอ็งฆ่ามันเลย
ทำไม่ได้เขายังไม่ได้ทำอะไรเราเลยนะ เราเป็นสุภาพสตรีโอ้
เอาเถอะนะ
กูขึ้นไม่ได้เลยเนี่ยอี ทำไมพูดอย่างนั้นนะคะสุภาพ สต รี
ตอรอยอีตีอะค่ะ
เฮียค่ะ เข้าไปในอ่อยฉันค่ะ อ่อยฉันมันใหญ่มากเลยนะคะ ใครได้จิ้มแล้วมันจะอร่อยมากเลยค่ะ ไม่ติดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
น่าจะตีได้เนาะโห
ตีได้
หึ
ตีอะตีได้แต่เขาหาทางขึ้นไม่เจอเนี่ย ถ้ามันทุบได้ก็ดีสินะ
ใช่สิ แม้มันทุบไม่ได้อะ ฆ่ามันเลยเองถือขวานอยู่ป่ะ
ถืออยู่ถืออยู่
ถืออาวุธไว้
แค่ขวานอาวุธยังไม่มี
เออเอาเถอะนะก็ถือว่าเป็นอาวุธแล้วกัน
อุ้ยอยากขึ้นไปมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เองอ้อมข้างหลังไหมล่ะข้างหลังอาจจะมีที่ขึ้น ลองอ้อมไหมล่ะ ข้างหลังอาจจะมีที่ขึ้น
อืม
ข้างหลังอ่ะ อาจจะมีที่ขึ้น
ไม่มีอ่ะ
ยิงแหวกา
ฉันว่าลองไปดูไอ้นี่ดีกว่าดิ
ในแคมป์เหรอ
เออในแคมป์มาในแคมป์อ่ะมันจะน่าจะมีอะไรมั้ง
คนมันหายไปไหนแล้ววะ
น่าจะมี น่าจะมีอะไรแหละ อืม
ของมึงคุณหายแล้วแหละไอ้ผู้ชายคนนั้นมันขโมยไป
มันมันทุบไม่ได้แต่มันเอาของได้
ก็นั่นแหละ
เขาว่าสิ่งที่เหมือนจริงในนี้ก็คือหุ้ย
มันอ้อมด้าน
มีบ้านด้วยอะ